สวัสดีครับ FC และสมาชิกศูนย์ฝึกงานไม้ศิษย์เอกท่านนะครับ วันนี้ผมก็มาสอนลูกศิษย์นะครับ เกี่ยวกับการใช้เครื่องปิดขอบ ซึ่งเป็นของบริษัท D MAT นะครับ ได้นำมามอบไว้ที่ศูนย์ อันนี้เดี๋ยวดูรูป ดูหน้านักเรียนก่อนครับ นักศึกษาแต่ละท่านนะครับ ยังวัยละอ่อนอยู่นะครับ คนหนึงก็20 30 40นะครับ แต่ละคนก็อายุน้อยๆนะครับ คนนี้น้อยกว่าเพื่อนเลยนะครับ คนนี้อายุ18นะครับ ดูหน้าไว้นะครับ อันนี้เราเรียกว่าน้องเล็กนะครับ อันนี้พี่เล็กนะครับ <laughs> นี่นะครับ นักศึกษานะครับ ที่มาเรียนก็เป็นถือว่า ได้มาเรียนรู้นะครับบางที ของพวกนี้เราเรียนไว้มันก็เป็นกำไรของเราอะ ให้เรารู้ไว้ ว่าวิธีการใช้งานยังไงนะครับ ตัวนี้คุณสมบัติพิเศษคือมันจะสามารถเก็บขอบ ที่เกินมาจากตรงนี้นะครับ พอเราใช้ตัวเอทขอบเนี่ย มันจะเกินเราต้องซื้อเอทที่ใหญ่กว่าตัวชิ้นงานเราเล็กน้อย แล้วก็ ตัวนี้มันจะมีข้อจำกัดตรงว่าต้องเวลาซื้อเอทนะครับ ต้องให้หนา1 มิลนะครับ หนาเกินนี้ไม่ได้ หรืออ่อนกว่านี้ไม่ได้ ถ้าอ่อนกว่านี้มันจะละลายนะครับ ความหนาคือ1 มิล ตรงนี้จะมีเครื่องที่บอกว่ามันจะตัดเก็บขอบนะครับ ก็เป็น trimmer 2ตัว จะอยู่บนก็อยู่ล่าง อีกตัวนึงก็จะกรีด ตัวบนทิ้งไปนะครับ ส่วนอีกตัวก็จะกลับตัวล่าง แล้วอันนี้จะเป็นผ้าที่แบบว่า ทำความสะอาดพวกคราบกาวนะครับ เวลาที่ ตัวเอดวิ่งผ่านตรงนี้มานะครับ ตัวนี้ก็จะทำงานไปด้วย จนเสร็จออกไปก็เราก็สามารถเอาไปประกอบชิ้นงานได้เลยนะครับ ก็จะสะดวกไม่ต้องมานั่งเก็บ อันนี้การทำงานนะครับเราจะต้องตั้ง อุณหภูมินะครับเขากำหนดไว้ให้ที่170นะครับ อุณหภูมิของความร้อน เพราะนั้นเราจะต้องเปิดเครื่องทิ้งไว้ก่อน จนอุณหภูมิตัวสีแดงนะครับขึ้นมาถึง170ตัวนี้เป็นตัวฟีดนะครับ เวลาที่เราเปิดไปเนี่ย ตรงเนี้ยที่มันจะรับกาวมาเนี่ยมันจะหมุนลูกกลิ้งตัวนี้มันจะหมุนเพื่อที่จะ ให้กาวเนี่ยมาอยู่บนลูกกลิ้งนะครับ เพราะนั้นเวลาตั้งเนี่ยต้องตั้งให้สัมพันธ์กัน ก็คือตั้งไว้ที่50นะครับ ตัวนี้ตั้งไว้ที่50ส่วนตัวนี้ตั้งไว้ที่70 70ตัวนี้ก็คือ ก็เรียกว่าฟีดของตัวเอทเนี่ยที่มันจะวิ่งเข้าหามานะครับ ก็คือความเร็วของตัวเอทที่จะวิ่งมานะครับ ให้อยู่ที่70เพราะนั้นตัวนี้70 50 50นะครับ ก็คือตัวนี้เห็นไหมครับ ลูกกลิ้งนี้จะหมุนแล้วนะครับ พร้อมที่จะทำงาน ถ้าเราเปิดตัวนี้แล้วเราป้อนเอทเข้ามา มันก็จะมีความเร็วของมัน ในระยะที่เหมาะสม วิธีใส่แผ่นเอทนะครับ ตัวนี้มันจะสามารถปรับขึ้นลงได้ตามความสูงของตัวแผ่นเอจนะครับเราก็เอาให้แบบพอดีกันไปเลยแล้วก็หันด้านในของแผ่นเอจนี้นะครับเป็นลักษณะเข้าไปแบบนี้ อันนี้เราก็กดลงมานะครับเพื่อที่จะบังคับไม่ให้มันกระดก บริเวณนี้จะมีน็อตอยู่2ตัวนะครับให้ใส่เอจไปให้อยู่ระหว่างน็อตอย่างนี้ยังไม่เข้านะครับก็คือเราเอามือจับดันเข้าไป ช่วยดันนี้เดี๋ยวมืออาจารย์จะดันเอจ โอเค อันนี้ครับพอมันผ่านเข้ามาตรงเนี้ย มันพร้อมที่จะวิ่งไปทำงานนะครับ อันนี้ก็คือตัวใส่เอจแล้วเราก็ต้องเสียบ ปั๊มลมด้วยต้องใช้ลมในการที่จะตัดแผ่นเอจด้วยนะครับ ลักษณะกาวนะครับในการใช้งานจะเป็นกาวเป็นเม็ดเอากาวก็จะเป็นเม็ดแบบนี้นะครับตรงนี้จะเป็นที่ใส่กาวนะครับเป็นหม้อต้ม นะครับ กาวมันก็จะละลาย เพราะฉะนั้นเราต้องเปิดเครื่องถ้า ก็คือต้องให้กาวละลายก่อนนะครับ ละลายมาเพื่อที่จะทำงานได้ อันนี้ มันละลายอยู่ก็โอเค เดี๋ยวเราก็สามารถทำงานได้เลย ในการส่งชิ้นงานเข้า ชิ้นงานจะวิ่งผ่านล้อตัวนี้ตัวนี้จะเป็นตัวเซ็นเซอร์เป็นก้านตัวนี้ ถ้าไม้เราต้องกระทบตัวนี้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวตัวเอจเนี่ยจะวิ่งผ่านเข้ามาให้เรารอจังหวะ พอเอจโผล่ขึ้นมาเนี่ยให้เราดันไม้เข้าไปเลยแต่ถ้าเรา เอจเรายาวเกินเนี่ยฝ่าเราจะดันไม้เข้าไปเนี่ย คือตัวแผ่นเอจอ่ะมันอาจจะมาไปพันกับตรงอื่นได้ ก็ต้องดูต้องกะเอาความเหมาะสมด้วยนะครับ แล้วถ้าตัวนี้เราหลุดสมมติว่าไม้หลุดจากตัวนี้ไปปุ๊บ เอจจะถูกการตัดทันทีเลยถ้าไปหลุดกลางคันเนี่ยนั่นหมายถึงว่าเอจจะวิ่งมาแค่ครึ่งเดียวแล้วมันก็จะถูกตัดไป เพราะฉะนั้นตัวนี้เราต้องให้แนบตลอดจนส่งชิ้นงานจบมาแล้วครับชิ้นงานจะวิ่งผ่านเข้าตัวสายพานตัวนี้ ถ้าเป็นงานชิ้นเล็กๆแบบนี้เราก็ปล่อยเลยไม่ต้องจับพอเข้ามาถึงนี่เราจะปล่อยเลยเครื่องมันสายพานจะวิ่ง ไปจนจบ นะครับ แล้วก็สวิตช์ตรงนี้ก็จะมี ตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่ง power นะครับก็คือเปิดปิด ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ตัว trimmer นะครับตัวนี้จะเป็นตัว trimmer ตัวตัดส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เป็น ผ้าที่ปัดทำความสะอาด นี่นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเปิดทุกตัวเลยนะครับเปิดขึ้นหมดเลย อ่ะลองดู ตัดละ เออนั่นแหละ อันนี้ก็จะเป็น วิธีการใช้งาน เครื่องปิดขอบนะครับ แล้วเวลานั้นเราก็เป่าฝุ่นทำความสะอาดนะครับปิดเครื่อง ส่วนกาวเนี่ยก็จะอยู่ในนี้ไปไม่เป็นไรนะครับเวลาเราจะใช้ แต่มันก็เราก็เปิดเครื่องอุ่นกาวให้มันละลายก่อนมาทำงาน